แปดสิบอันนี้ยังเกินงบที่เราตั้งไว้นะ
อืม ตั้งเอาไว้เท่าไหร่
คู่ละสิบบาทคู่ละสิบบาทอันนี้ความลับผู้ประกาศนะ เลิกข่าวเที่ยงแล้วค่ะพี่พัฒน์
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่สำเพ็งต่อที่เยาวราชครับ
ทีนี้วันนี้เปิ้ลมีภารกิจเพราะว่าที่ชวนพี่พัฒน์เนี่ยทุกคนจะเห็นราวตุ้มหูเปิ้ลนะคะกรุสมบัตินะคะแต่มันเต็มแล้วใช่ไหมทุกคน
อ่า อันนี้ไม่ได้มาตั้งขายที่ออฟฟิศใช่ไหม
ไม่ใช่มันเต็มแล้วแต่ว่าวันนี้เราจะไปตามหาตุ้มหู
เอาเพิ่มอีกเหรอ เอาเพิ่มอีกเหรอ
ใช่เพราะอะไรรู้ปะบางคู่เนี่ยอายุนับสิบปีนะคะเดี๋ยวนี้เราไปตามหากันว่าตุ้มหูผู้ประกาศที่สำเพ็งเนี่ยเขาขายกันแพงหรือเปล่าแต่ว่าเคยไปซื้อนะถูกสุดคู่ละเจ็ดบาท
ต้องซื้อเป็นโหลหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ไปดูไปหาคำตอบกัน
ไม่รู้ ไปดูกัน
ผมว่านะ นอกจากจะไปซื้อตุ้มหูอะ
ซื้ออะไรอีก
ไปซื้อลาวมาเพิ่มดีกว่า
วันนี้เดินทางด้วย เอ็ม อาร์ ที นะคะกำลังลงจากสถานีสุทธิสารเดี๋ยวเราไปเจอพี่พัฒน์กันที่สถานีวัดมังกรค่ะพอดีแยกย้ายกันเอารถไปจอดที่คอนโดนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะที่สำเพ็ง เราต้องออกทางไหนคะเนี่ยเท่าที่น้องเปิ้ลอ่านมามันออกทางออกหนึ่ง
ออกทางออกหนึ่งใช่ไหม
ใช่แล้วก็เดิน
โอเค ถ้างั้นเราไปทางออกหนึ่งกัน
หาทางออกหนึ่งกันนู่นหนึ่งอยู่นู่นแล้วนี่ก็คือธีม
ใช่
<laughs> ที่ถามพี่พัฒน์ว่าเราใส่เสื้อสีอะไรกันดีพี่พัฒน์บอกไม่แดงก็ชมพูเดี๋ยวเราไปเดินสำเพ็งกันแล้วก็ที่สำคัญหาอะไรกินด้วยเพราะตอนนี้เลิกข่าวเที่ยงบ่ายสองครึ่งยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ
ธีมสีแบบสดใส ครับ หิวเหมือนกันนะ
หิวมากอะ
โอเค โกโก้
เออเฮ้ยนี่คือเยาวราชตอนกลางวันนะคะไม่ชินตาเลย
ใช่ ปกติจะมากลางคืนเนาะ
ไม่คุ้นเคย ใช่
ตอนนี้ร้านค้าก็เริ่มค่อยๆทยอยเข็นออกมากันแล้ว
เออแต่มันก็มีร้านเปิดนะ นี่ใครที่เดินไม่ถูกก็เปิด จี พี เอส ไปเลยนะคะมันก็จะบอกทางเดินเดินไกลอยู่เด้อเกือบโลอ่ะแปดร้อยห้าสิบเมตรอ่ะแล้วเราก็ต้องเดินทะลุซอยนี้
เราเดินทะลุซอยนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ โหเยาวราชกลางวันนี่ร้อนสุด นี่เดี๋ยวเราเดินทะลุถนนนี้ไปก็จะไปสู่สำเพ็งนะคะ
ตอนนี้เราก็มาถึงโซนสำเพ็งแล้วใช่ไหม
ถึง จะเห็นความคึกคักนะร้านค้าร้านรวงต่างๆเราจะมาตามหาตุ้มหูซึ่งเราก็เจอบ้างนะร้านขายกิฟต์ช็อปเยอะมากเยอะแยะไปหมดเลยดูดิ
โอ้ยไม่ได้มานานมาก เออ
ยางรัดผม
สติกเกอร์
เออ แล้ววันนี้พี่พัดมีจุดหมายไหมว่าจะมาดูอะไรบ้าง
ยังไม่มีเหมือนกัน เดินดูไปเรื่อยๆ
เดินไปเรื่อยๆเหรอคะ
ใช่
เดี๋ยวนี้ เจอร้านแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
อุ้ย
เยอะมาก
เยอะมาก
รายการตา
เลือกกันไม่ถูกเลยทีเดียว
เออ
นี่คือเป็นต่างหูที่จะเอาไปอ่านข่าว
แทนอันเดิมที่ขึ้นสนิม
อุ้ยโหนี่ร้านลึกมาก
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพอได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบอันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยได้อ่านข่าวเนี่ยอุ้ยแต่ละอย่างคือน่ารักน่ารักเออน่ารักมากเลยพี่พัดแล้วคือถ้าซื้อเยอะๆเชื่อว่าน่าจะถูกแต่อันนี้ราคาที่เขาติดไว้ก็คือแปดสิบ
เนอะ
อันนี้ยังเกินงบที่เราตั้งไว้นะ
อืม ตั้งเอาไว้เท่าไหร่
คู่ละสิบบาทคู่ละสิบบาทคู่ละสิบบาท
คู่ละสิบบาท
อันนี้ความลับผู้ประกาศใส่ตุ้มหูคู่ละสิบบาท ตะกี้พี่พัดเขาไปถามมานะคะ อย่างอันนี้ใช่ไหม เขาบอกว่าให้ดูราคาข้างหลัง คือถ้าเกิดว่าซื้อสามชิ้นเนี่ย คุณจะได้ในราคา
จะตก ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้า แต่ถ้าซื้อชิ้นเดียว
ไม่ขาด
ไม่ขาย เอ๊ะ แล้วติดราคาร้อยเจ็ดสิบทำไม นี่ก็แบบเขาสวยหลายอย่างอยู่นะ หลายอันอยู่นะ ก็มาเลือกกันได้มีหลายราคา แต่อันนี้เกินงบไปนิดนึง คือเดินไปเรื่อยๆก็น่าจะเจออยู่ นี่ก็มีหลายร้านนะคะ นี่ อันนี้ก็เพียบเลย คือเยอะมาก คิดว่าน่าจะเจอร้านแล้วแหละ เพราะว่าเขาบอกว่าชิ้นละสิบบาท
ชิ้นละสิบบาท
ใช่
โอ้ย
นี่แหละ ตามที่เราตั้งเป้าไว้เลย
นี่น่ารักด้วยแบบนี้คือใส่อ่านข่าวได้
ใช่ อ่านข่าวไม่ต้องใส่ตุ้มหูแพง
<laughs> ชิ้นละสิบบาท
<laughs> คือเราเปลี่ยนแฟชั่นไปทุกปีได้อะไร
ถือตะกร้ามาแบบนี้แสดงว่าจะต้องซื้อกี่ชิ้นฮะ
เขาบอกว่าสิบสองชิ้น
สิบสองชิ้นจะได้ชิ้นละสิบบาท
สิบสองชิ้น ใช่ค่ะ ชิ้นละสิบ
ก็เลยต้องจัดไปเลยหนึ่งโหลวันนี้อ่าก็จะมีแบบวัยรุ่นวัยรุ่นอย่างนี้ก็ม
ใช่ เออมีวัยรุ่นด้วย แต่อันีนี้น่าจะใส่ยากเนี่ย คือเราอาจจะไม่ต้องซื้อคนเดียวไง ฝากหน่อยแน่ก็ได้ ฝากพี่นุ้ยก็ได้อะไร
เนาะ น่ารักดีทุกคนใส่ได้ได้นะ
เออ น่ารักนะเนี่ย บ้า สิบบาท
สิบบาท
สิบบาท ไม่ต้องซื้อหรอกแปดสิบอะหยดน้ำแบบนี้ก็น่ารัก
นี่อย่างนี้ก็ได้
ใช้ได้หลายโอกาส
น่าจะต้องซื้อแผงต้มหูใหม่เหมือนที่หมอวิวบอกแล้วล่ะสิบสองอัน
แก้ปัญหาที่ต้นเหตุใช่ไหมเฮ้ยโบนี้ก็น่ารัก
โอ้นี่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 อันนี้ก็น่ารักใส่อ่านข่าวก็ได้ออกงานก็ได้
ใช่ค่ะ คือถ้าเป็นสีสีเงี้ยมันจะหาชุดใส่ยาก
อ๋อเพราะมันจะต้องใส่เข้ากับสีชุด
เออ ใช่
อ่ะอย่างเช่นสีชุดวันนี้ใส่ได้
ใส่ได้ แต่มันก็โอ้ย
<laughs> เออ
เกี่ยงยโสธรเลยนะ
เออน้องเปิ้ลเนี่ยซื้อต้มหูล็อตที่แล้วมาจากไหน
สำเพ็งเหมือนกัน
สำเพ็งเหมือนกัน
แต่ว่าเป็นสิบปีที่แล้ว ใช่ทยอยซื้อบ้าง เติมบ้าง เอาออกบ้าง
ใช้แบบได้กำไรแล้วล่ะสิบปี
ใช่
ถ้าต้มหูอันนี้ใช้อีกสิบปีก็คือปีละหนึ่งบาท
เออ อีกหน่อยแก่ละได้มาเลย
นี่ภารกิจสำเร็จแล้ว
สิบ เย่สิบสองชิ้นนะคะร้อยยี่สิบบาทถูกมาก แล้วเราก็เจอเรื่อยๆเลย เราก็เจอร้านเรื่อยๆเลย ร้านนี้ก็ดูดี ดูดีนะ
ขายส่งสิบบาททุกแบบนะเขาเขียนไว้
เอาละ ทุกคนร้านนี้ดูดี ของเยอะนะคะ หนึ่งเก้าแปดเก้านะ ชื่อร้านนะ ของเยอะมาก คือคละได้ทุกแบบ เหมือนร้านที่เราไปดูตะกี้ แต่แบบมันน่ารักมาก น่ารักไปหมดเลย กำลังอดใจ ไม่ซื้อแล้วนะ ราวไม่มีจะแขวนแล้ว ไงพี่พัด สนใจแหวนไหมคะ
มาเจออีกร้านหนึ่ง
ร้านนี้ดีเนาะ
ดี
แล้วดูแพ็กเกจจิ้งเขานะ ดีอ่ะ
ราคาเหมือนกับเมื่อกี้เลย
โอ้ไม่เสียดายอ่ะ น่าจะเดินมาร้านนี้ ตัดใจค่ะ ร้านที่สองไม่เอาละค่ะ เพราะว่าเราจะไม่มีที่แขวนอยู่แล้ว นี่เดี๋ยวเราเดินเล่นเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่พัดเขาจะไปหาของขวัญปีใหม่ในธีม
ใช่ ในธีมซื้อมาทำไม
เฮ้ยโจทย์ยากมากนะจริงๆซื้อมาทำไม
ใช่ แล้วร้อยห้าสิบด้วยไง
อันนี้ก็จะเป็นโซนโบใหญ่ <laughs> นี่ไงซื้อมาทำไม
อุ๊ยเออใช่
เนี่ยซื้อมาทำไม อ๋อสองร้อยแปดสิบ
เท่าไหร่นะ
<laughs> ใหญ่มากแล้วรุ่นนั้นนะคะ สองร้อยยี่สิบ
กันได้อะก็คือสามชิ้นค้าอะไรก็ได้
อ๋อ แต่ต้องสามชิ้น คือเท่าที่สังเกตนะคะ ที่เนี่ยเขาจะบังคับซื้ออย่างต่ำอ่ะสามชิ้น
อ่าใช่
ต้องสามชิ้นขึ้นไปดังนั้นเนี่ยที่พี่พัดบอกว่าจะขอแชร์กับฝรั่ง ซื้อชิ้นเดียวเขาไม่ขาย เอาล่ะธีมซื้อมาทำไม ดูเหมือนจะสนใจนะคะร้านนี้
คิดตีมนะซื้อมาทำไม
คิดธีมอยู่ อ่าดิฉันอยากจะไปฟ้อนรำค่ะ
เหมือนจะหนักนะเนี่ย
คนดูดิเข็มขัดอะร้อยแปดสิบบ้าไปแล้วคือถูกมาก
อ๋อ
มีอะไรใส่อ่านข่าวบ้างได้ปะ พรุ่งนี้เอาเลย
เออปีมะโรง
เออ เอาไหมใส่อ่านข่าวคนละอัน
ร้อยยี่สิบบาท
ฮะ
ถูกมากไหมถูกเนาะ
ร้อยยี่สิบบาท
นี่สวยด้วยนะ เราได้ของขวัญแล้วครับในการจับสลากซื้อมาทำไมรวมกันแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้สี่สิบนี่
นี่สี่สิบเหรอ
สี่สิบบาทเซตนี้หกสิบ มีตุ้มหูกับสร้อยอันนี้ห้าสิบบาทก็เป็นร้อยห้าสิบบาทพอดี
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ทะแดหลังจากที่ไปเดินเล่นที่สำเพ็งนะคะ ได้มาแล้วเยอะมากเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะเอามาห้อยที่ราวกันนะคะ อันไหนที่มันเก่าแล้วก็เดี๋ยวโละๆไปเนาะ อันนี้เปิ้ลซื้อมาเมื่อสิบปีที่แล้วอ่ะยังอยู่ แต่ก็ถ้าแบบอย่างเงี้ยมันจะใส่อ่านข่าวยากนะ มันจะตุ้งติ้งไปนะ มันก็จะต้องเป็นติดหูนิดนึง อันนี้ก็เดี๋ยวก็จะโละไปนะคะ ตามสภาพ แล้วคือด้านหลังมันก็จะเก่าๆแล้วอะไรเงี้ย ใส่แล้วมันคงไม่ดีกับสุขภาพหูเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เปิ้ลเลือกใส่อ่านข่าวเลยละกันนะคะ เฮ้ นี่ค่ะ ประมาณนี้ไม่เยอะจนเกินไป เดี๋ยวขอตัวไปอ่านข่าวแล้วนะคะ ครั้งหน้าพาไปเที่ยวกันใหม่ค่ะ